ใครที่เป็นสายเดินป่านะครับก็จะต้องระวังโรคนี้ไว้นะครับ ก็มีการเตือนนะครับจากรัฐบาลนะครับผมซึ่งรัฐบาลนะครับก็มีความห่วงใยนะครับในสถานการณ์โรคไข้มาลาเรียในช่วงฤดูฝนนะครับหลังพบตัวเลขผู้ป่วยมาลาเรียเพิ่มขึ้นครับ ทางด้านของกรมควบคุมโรครายงานพบผู้ป่วยเพิ่มจากสัปดาห์ก่อนหน้า 835 ราย โดยเฉพาะเกษตรกรที่มีไร่สวนติดกับเขตพื้นที่ป่าเขา นอกจากนี้เองครับก็ยังมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหาร ขออภัยครับทหารที่ลาดตระเวนตามแนวชายแดนที่ติดกับพื้นที่ป่า รวมทั้งประชาชนที่ชอบเดินป่า เพราะว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูฝนเหมาะต่อการเจริญพันธุ์ของยุงหลายชนิด เสี่ยงต่อการติดเชื้อของโรคมาลาเรีย ซึ่งมียุงก้นปล่องที่ออกหากินในเวลากลางคืน ซึ่งเป็นพาหะนำโรค จึงแนะนำให้ประชาชนสวมเสื้อผ้าปกปิดร่างกายให้มิดชิด ใช้ยาทากันยุงหรือจุดยากันยุง หากต้องการนอนค้างคืนในป่าให้ควรกางมุ้งนะครับ หรือหากต้องการนอนเปลควรหามุ้งคลุมเปลป้องกันยุงกัด จะช่วยป้องกันโรคไข้มาลาเรียหรือไข้ป่าหรือว่าไข้จับสั่นได้
คุณผู้ชมคะตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 พบผู้ป่วยสะสมจำนวน 9,255 ราย พบผู้ป่วยมากที่สุดนั่นก็คือในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ 5,513 ราย รองลงมานั่นคือจังหวัดแม่ฮ่องสอน และก็จังหวัดกาญจนบุรี เป็นคนไทย 4,158 ราย และเป็นต่างชาติ 5,097 ราย และพบผู้เสียชีวิต 3 รายนะคะ อยู่ในพื้นที่จังหวัดตากค่ะ หากผู้ป่วยถูกยุงก้นป่องตัวเมียกัดประมาณ 10-14 วัน จะมีลักษณะอาการที่มีไข้ขึ้น หนาวสั่น ปวดศีรษะเป็นพักๆ และก็มีอาการคลื่นไส้เบื่ออาหาร แพทย์สามารถรักษาให้หายได้นะคะ แต่ถ้าหากช้าไม่ไปพบคุณหมอ อาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน และทำให้เสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชม ถ้าสังเกตตัวเองแล้วนะคะ มีอาการดังที่ดิฉันได้อ่านไปเมื่อสักครู่ คุณผู้ชมต้องไปพบคุณหมอโดยเร็วที่สุด ใครที่มีอาการมีไข้ หนาวสั่น ปวดศีรษะเป็นพักๆ มีอาการคลื่นไส้และเบื่ออาหาร พบคุณหมอให้เร็วที่สุดเพื่อป้องกันการเสียชีวิตนั่นเองค่ะ